ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยคุณผู้ชม พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับการสน.ห้วยขวางบอกเลยนะคะ เหตุการณ์นี้คู่กรณีคู่กรณีหลักๆเนี่ยสามคัน ก็คือแท็กซี่ชมพู แท็กซี่เขียวเหลือง รวมเป็นสองคัน แล้วก็รถเก๋งคันที่ก่อเหตุสีขาว ช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสามารถติดต่อผู้ครอบครองรถเก๋งคันก่อเหตุได้ แล้วก็ให้การผ่านทางโทรศัพท์ เจ้าตัวยอมรับค่ะว่าเป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุจริงๆนะคะแล้วช่วงเย็นเนี่ยได้มีการเชิญแม่ของผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำมีข้อมูลแบบนี้อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชม แม่เนี่ยบอกนะคะว่าลูกชายคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้มีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วยอาการนี้ค่ะสารเคมีในสมองหลั่งผิดปกติรักษามาตั้งแต่สองปีก่อน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนหลังๆเนี่ยปรากฏว่าหนีการรักษาตำรวจก็เลยให้คุณแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะเอาประวัติการรักษาทั้งหมดมาแสดงตัวคุณแม่เองบอกนะคะว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทางพนักงานสอบสวนต้องรอสอบปากคำแพทย์ผู้รักษาค่ะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากภาวะจิตใจเป็นยังไงกันแน่เพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนในวันที่เกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่ามีการเปิดเผยข้อมูลนี้ด้วยว่าตัวผู้ก่อเหตุคนขับรถเก๋งสีขาวขัดแย้งกับคุณแม่มาเหมือนทะเลาะกันนะคะแต่ว่ารายละเอียดยังไม่ขอเปิดเผยตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในสำนวนในขณะเดียวกันผู้กำกับการสน.ห้วยขวางบอกด้วยนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้นำผู้ก่อเหตุไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจตรวจเลือดหาวัตถุออกฤทธิ์ในร่างกายทั้งหมดต้องมีการตรวจสอบทั้งหมดต่อไปแล้วก็พูดคุยกับผู้ก่อเหตุปรากฏว่าฝากฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเล่าเรื่องได้นะคุณผู้ชมเล่าเหตุการณ์ได้แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจแล้วก็บางจังหวะเนี่ยตำรวจบอกนะคะว่าพบว่ามีสภาวะไม่ปกติตอนนี้ต้องขอรอผลการพิสูจน์ต่างๆทั้งหมดก่อนนะคะเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปส่วนของแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมรับว่าลูกชายผิดตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าจับกุมอะไรหรือควบคุมตัวใดๆเพราะว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้เข้ามอบตัวแต่ยังอยู่ระหว่างรอผลการตรวจร่างกายดูพยานแวดล้อมต่างๆเพื่อประกอบกันก่อนแล้วจะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ
ในขั้นต้นเขาให้ข้อมูลบางส่วนกับพนักงานสอบสวน ซึ่งเราก็ยังไม่เชื่อในประเด็นใดทั้งสิ้น งั้นในส่วนของการดำเนินการของตำรวจคงต้องตรวจร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ดีหรือสารเคมีหรือสารเสพติดใดๆก็ดีเพื่อให้สิ้นกระแสความว่าที่ก่อเหตุไปในลักษณะที่ปรากฏเนี่ยเกิดขึ้นจากสาเหตุใดอย่างไรนะครับ
เขาให้ข้อมูลกับตำรวจว่าอะไรบ้างคะ
อันนี้ขอสงวนไว้แล้วกันเนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ
ผู้ครอบครองรถกับคนขับเป็นคนคนเดียวกันไหมครับ
ข้อมูลณขณะนี้เขายืนยันว่าเป็นตัวเขาเอง เป็นตัวเขาเองนะครับ ก็คือตามที่ปรากฏจากฐานข้อมูลของขนส่งกับปลายสายที่รับเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเป็นคนขับเอง อันนี้ก็คงต้องต้องสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
เห็นภายรถมีของเหลวคล้ายๆสีเหลืองตาเนี่ยเราได้ตรวจสอบอย่างครับว่าเป็นของเหลว
อย่างอย่างเพราะรถเพิ่งยกมาเมื่อสักครู่เอง ก็เดี๋ยวคงต้องอยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ ก็คงต้องไปเปิดพิสูจน์เดี๋ยวอาจจะต้องเอาพอถอหรืออะไรมาตรวจโดยละเอียดอีกที
เรื่องของคดีเดี๋ยวรอพิจารณาเรื่องของพยานแวดล้อมรอผลตรวจร่างกายของผู้ก่อเหตุก่อนทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนไปเมื่อวานสองทุ่มค่ะตำรวจสน.ห้วยขวางเนี่ยส่งตัวผู้ก่อเหตุเพื่อไปรับการประเมินแล้วก็รักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาระหว่างคุมตัวขึ้นรถเนี่ยเจ้าตัวมีท่าทางปกติเลยนะแต่มีช่วงหนึ่งอ่ะคุณปิงคุณผู้ชมมีการทำมือท่าวันทยาหัตถ์ค่ะ ทำมือวันทยาหะเหมือนตะเบ๊ะ
ครับ
ลาตำรวจสน.ห้วยขวาง
ตอนที่ออกไปอะนะ
ใช่แล้วสังเกตสีหน้าคือมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยแล้วจากนั้นพอเห็นกล้องของสื่อมวลชนนะคะจังหวะหนึ่งหันมายิ้มด้วยนะแล้วก็เอามือจับหมวกก้มศีรษะลงเล็กน้อยหลังจากนั้นเจ้าตัวเร่งฝีเท้ารีบเดินขึ้นรถทันทีอันนี้เป็นลักษณะที่ผู้ผู้สื่อข่าวสังเกตนะคะทีนี้ฝากฝั่งของผู้กำกับการสน.ห้วยขวางค่ะพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากส่งตัวผู้ก่อเหตุเพื่อไปรับการประเมินแล้วก็รักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยากระบวนการจากนี้ก็คือเดี๋ยวรอคุณหมอประเมินอาการก่อนแล้วก็ต้องวินิจฉัยกันค่ะว่ามีอาการทางจิตหรือว่าอยู่ในภาวะที่สามารถต่อสู้คดีได้หรือไม่กรอบเวลากำหนดตามกฎหมายในการวินิจฉัยเขามีกรอบวางไว้ สี่สิบห้า วันถ้าเกิดพบว่าอาการทางจิตต้องรักษาต้องมีการรายงานทุกๆหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะจนกว่าจะสามารถกลับมาต่อสู้คดีได้แต่ถ้าเกิดประเมินวินิจฉัยแล้วว่ามีอาการทางจิตจริงๆเนี่ยก็สามารถส่งตัวกลับมาต่อสู้คดีได้เหมือนกันนี่เป็นความคืบหน้าประเด็นนี้ที่สังคมค่อนข้างสนใจเพราะดูจากคลิปคือโหน่าตกใจมาก